รักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่377ที่บ้านของเดฟเดฟได้ยินโซนาคุยกับอิสวรีเกี่ยวกับวิกกี้ก็ไม่พอใจถามโซนาว่าเธอจะพาวิกกี้กลับมาที่นี่ทำไมอิสวรีบอกเดฟว่าโซนาทำถูกต้องแล้วและวิกกี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเดฟบอกว่าวิกกี้ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่เขาเล่นละครทำตัวเป็นคนดีอยู่อิสวรีบอกว่าโซฮาก็ต้องการวิกกี้เช่นเดียวกันเดฟบอกว่าวิกกี้ไม่จำเป็นสำหรับโซฮาเลยโซราบกลับมาที่บ้านด้วยความวิตกกังวลบอกอัชชาว่าโซนาเซ็นเช็คให้ลูกค้าผิดพลาดเขาได้บอกให้ทีมกฎหมายไปพูดคุยกับโซนาเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาแต่เธอก็ยกเลิกการนัดพบที่บ้านของเดฟเดฟบอกโซนาว่าเธอต้องการปกป้องโซฮาและเขาเองก็ต้องการปกป้องลูกเช่นเดียวกันทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเธอเช่นกันโซนาบอกว่าเธอรู้เดฟก็บอกว่าพวกเขาจะเซอร์ไพรส์ลูกด้วยการจัดปาร์ตี้วันเกิดทั้งสองก็โต้เถียงกันเรื่องการจัดเตรียมงานอีกด้านหนึ่งโซฮานั่งเศร้าอยู่ในห้องอิสวรีมาหาถามว่าหลานเกิดอะไรขึ้นโซฮาบอกตอนที่เธออยู่ที่เมืองโกกาตาเพื่อนๆจะอวยพรวันเกิดเธอล่วงหน้าและจัดงานปาร์ตี้แต่ที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอิสวรีพาหลานลงมาที่ห้องโถงบอกว่าพ่อแม่ของหนูกำลังจัดเตรียมงานวันเกิดให้พอโซฮาเห็นพ่อแม่โต้เถียงกันจึงได้วิ่งหนีไปต่อมาโซฮาก็เล่าเรื่องวันเกิดเธอให้โกรูฟังโกรูก็ปลอบน้องบอกเขาจะไปฉลองวันเกิดกับเธอเองจากนั้นโกรูขอให้วิกกี้พาเขาไปที่บ้านของเดฟเพราะเขาอยากไปฉลองวันเกิดกับโซฮาวิกกี้บอกเขาจะพาโกรูไปแต่โกรูต้องบอกทุกคนว่าโกรูมากับคนขับเอเลน่าไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะเธอเห็นความตื่นเต้นของโกรูกับวิกกี้ต่อมาโกรูก็มาที่บ้านเดฟโซฮามีความสุขที่เห็นโกรูอิสวรีถามโกรูว่าเขามาคนเดียวอย่างนั้นหรือและวิกกี้อยู่ที่ไหนโกรูก็โกหกว่าวิกกี้ให้คนขับรถมาส่งอิสวรีก็มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นวิกกี้ยืนอยู่หน้าบ้านจากนั้นเธอก็มาที่ห้องครัวและเห็นเดฟกับโซนาคุยกันเรื่องการจัดเตรียมงานวันเกิดเดฟก็ถามโซนาว่าตอนที่โซฮาเกิดมาใครอยู่กับเธอโซนาบอกว่าโซราฟเดฟถามว่าตอนนี้โซราฟหายไปไหนให้เธอโทรหาโซราฟที่บ้านของโซนาโซราฟบอกแม่ว่าเขาจะไปหาโซนาและเธอประมาทได้อย่างไรกันอาชาบอกให้โซราฟรอไปก่อนโซราฟบอกธุรกิจจะเสียหายได้บีจอยก็หยุดโซราฟบอกว่าโซนาคงจะยุ่งอยู่กับการเตรียมงานวันเกิดให้โซฮา โซราบอกว่าพวกเขาจะซื้อของขวัญให้โซฮาด้วยที่บ้านของเดฟเดฟกับโซนากำลังทำเค้กอยู่ในห้องครัวและพูดคุยเกี่ยวกับตอนที่โซฮาเกิดที่ในห้องวิกกี้มาเซอร์ไพรส์โซฮาโซฮาก็ดีใจเมื่อเห็นวิกกี้วิกกี้บอกว่าพวกเขาจะฉลองวันเกิดกับเธอเดฟกับโซนาเดินมาที่ห้องของโซฮาวิกกี้ได้ยินเสียงจึงรีบไปซ่อนตัวอยู่ข้างเตียงกับโกรูรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่378เดฟกับโซนาเข้ามาในห้องเห็นโซฮานอนหลับอยู่จึงได้พากันเดินออกไปจากนั้นโซฮาลุกขึ้นมาวิกกี้ก็อวยพรให้เธอเอาเค้กวานิลามาให้โซฮาบอกเธอชอบเค้กวานิลาวิกกี้บอกว่าพวกเขาจะออกไปจากที่นี่ก่อนที่เดฟจะมาเห็นจากนั้นวิกกี้กับโกรูก็ออกจากห้องไปและเดินชนราฮาที่ห้องโถงราฮาเห็นพวกเขาก็ดีใจ ต่อมาเดฟกับโซนาทำเค้กเสร็จเตรียมที่จะนำไปให้โซฮาวิกกี้มาหาโซฮาที่ห้องเห็นจานใส่เค้กจึงถามว่าใครเอาเค้กมาให้โซฮาบอกว่าโกรูอิสวรีบอกว่าเธอไม่เห็นโกรูถือเค้กเข้ามาในบ้านโซฮาวิตกกังวลเดฟกับโซนาก็นำเค้กช็อกโกแลตมาและอวยพรให้โซฮาโซฮาไม่พอใจบอกเธอชอบเค้กวานิลาอิสวรีอธิบายให้โซฮาเข้าใจถึงความพยายามของพ่อแม่โซฮาก็ยอมตัดเค้กกับพ่อแม่พวกเขาก็กินเค้กด้วยกันอย่างมีความสุขวิกกี้กับโกรูกลับมาถึงบ้านเอเรนาถามวิกกี้ว่าทำไมเขาถึงไปที่บ้านเดฟราฮาโทรมาบอกเธอวิกกี้บอกเขาอยากไปอวยพรให้โซฮาเอเรนาถามว่าถ้าเดฟเห็นเขาจะเป็นอย่างไรวิกกี้บอกเขาไม่ได้สนใจโซฮาโทรมาบอกวิกกี้เกี่ยวกับสถานที่จัดงานปาร์ตี้บอกให้เขากับโกรูไปร่วมงานด้วยโกรูบอกให้วิกกี้พาเขาไปร่วมงานปาร์ตี้เอเรนาบอกวิกกี้ว่าเขาไม่ควรไปเพราะเธอไม่ชอบให้ใครดูถูกเขาวิกกี้ยิ้มเยาะนึกถึงแผนการชั่วร้ายของเขาวันต่อมาที่บ้านเดฟเดฟกับโซนายุ่งอยู่กับการจัดงานปาร์ตี้ราฮาบอกอิสวรีว่าเธอควรบอกเดฟกับโซนาว่าวิกกี้กับโกรูมาที่นี่เมื่อคืนนี้เพื่ออวยพรวันเกิดให้โซฮาอิสวรีวิตกกังวลราฮาบอกเธอรู้สึกประหลาดใจที่วิกกี้เอาเค้กมาให้โซฮาด้วยอิสวรีบอกเธอไม่สามารถจะบอกเดฟได้ราฮาถามเดฟว่าการจัดเตรียมงานทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วหรือยังเดฟบอกเกือบที่จะเสร็จแล้วราฮาบอกเธอรู้สึกตื่นเต้นกับงานปาร์ตี้เธอหวังว่าวิกกี้กับครอบครัวจะไปร่วมงานด้วยบีจอยโทรบอกให้โซนานรีบกลับมาที่บ้านพอโซรับได้รับหนังสือแจ้งเตือนจากการฟ้องร้องจากลูกค้า ต่อมาเดฟกับอิสวรีพาโซฮาไปยังสถานที่จัดงานปาร์ตี้โซฮาตื่นเต้นที่พบว่ามันเป็นงานปาร์ตี้ในธีมซูเปอร์ฮีโร่เธอก็ถามเดฟว่าโซนาอยู่ที่ไหนเดฟก็โกหกว่าโซนานั่งอยู่ที่ไหนสักแห่งบอกให้โซฮาไปตามหาโซนาให้เจอเดฟก็คิดว่าโซนาควรจะมาที่นี่ได้แล้วรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่379ที่บ้านของโซนาโซรับแสดงหนังสือแจ้งเตือนการฟ้องร้องให้โซนาด้วยความไม่พอใจถามว่าเธอประมาทแบบนี้ได้อย่างไรบีจอยบอกโซนาว่าเขาไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จากเธอเดฟโทรมาถามอัชชาว่าพวกเขาจะมาร่วมงานปาร์ตี้เมื่อไหร่อัชชาบอกพวกเขากำลังไปและโซนาอยู่ที่บ้านเดฟบอกให้พวกเขารีบมาที่งานปาร์ตี้โดยเร็วโซนาบอกโซรับว่าเธอจะติดต่อไปหาลูกค้าและจะจัดการปัญหาพรุ่งนี้เช้าแต่ตอนนี้พวกเขาจะต้องรีบไปงานปาร์ตี้ก่อนบีจอยบอกโซนาอีกครั้งว่าเขาไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จากเธอและโซรับไม่สามารถจัดการปัญหาได้เพียงลำพังที่งานปาร์ตี้โซฮาก็ยังคงตามหาโซนาต่อไปเอเลนาพาโกรูมาที่นั่นอิสวรีขอบคุณเอเลนาที่มาร่วมงานเอเลนาบอกวิกกี้รอเธออยู่และเดินจากไปต่อมาเอเลนากลับมาที่บ้านวิกกี้บอกเอเลนาว่าเขาต้องการไปร่วมงานปาร์ตี้เพราะโซฮาอยากจะให้เขาไปเอเลนาบอกเธอจะไม่ปล่อยให้เขาไปเพราะเธอไม่อยากเห็นเดฟดูถูกเขาวิกกี้ยิ้มเยาะคิดว่าเขาจะต้องไปงานปาร์ตี้ให้ได้ ต่อมาครอบครัวของโซนาก็มางานปาร์ตี้โซฮามีความสุขที่พบโซนาจากนั้นเดฟกับโซนาบอกให้โซฮาตัดเค้กโซฮาอธิษฐานขอให้พ่อให้อภัยวิกกี้และพาวิกกี้กลับมาเดฟบอกโซฮาว่าถ้ามันเป็นความปรารถนาของลูกเขาก็จะไปพาวิกกี้มาเดฟเดินจากไปบีจอยไม่พอใจถามอัชชาว่ามีความจำเป็นอะไรที่จะให้วิกกี้มาโรนิตารู้สึกไม่ค่อยสบายโซรับบอกพ่อและแม่ว่าเขาจะพาโรนิตากลับบ้านก่อนบีจอยบอกพวกเขาก็จะกลับด้วยอัชชาบอกโซฮาว่าลูกในท้องของโรนิตารู้สึกไม่ค่อยสบายพวกเขาจะกลับบ้านแล้วโซฮาก็ตอบตกลงที่บ้านของวิกกี้เอเรนาทำอาหารที่วิกกี้ชอบวิกกี้บอกเขาไม่อยากกินโกรูโทรมาบอกให้วิกกี้เตรียมตัวเพราะโซฮาบอกให้เดฟให้พาวิกกี้มาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยวิกกี้ได้ยินก็ดีใจเดฟมาถึงบ้านวิกกี้วิกกี้มาเปิดประตูเดฟบอกให้วิกกี้ไปร่วมงานปาร์ตี้เพราะมันเป็นความปรารถนาของโซฮาวิกกี้บอกเขายินดีเป็นอย่างยิ่งเอเรนาบอกเดฟว่าเขาไม่ได้เต็มใจให้วิกกี้ไป แต่เขาแค่เห็นแก่โซฮาเท่านั้นวิกกี้บอกถ้าเขารู้เขากับโกรูก็คงจะไม่ไปที่บ้านเดฟเมื่อคืนเพื่อเอาเค้กวานิลาไปให้โซฮาเดฟนึกถึงตอนที่โซฮาบอกเขาว่าเธอชอบเค้กวานิลาไม่ได้ชอบเค้กช็อกโกแลตที่งานปาร์ตี้เด็กคนอื่นๆบอกให้โซฮารีบตัดเค้กบอกว่างานเริ่มน่าเบื่อแล้วอิสวรีโทรถามเดฟว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เดฟบอกเขากำลังรอวิกกี้อยู่โซฮาก็ยืนกรานว่าเธอจะไม่ตัดเค้กถ้าไม่มีเดฟและวิกกี้อิสวรีถามโซนาว่าเดฟคิดที่จะทำอะไรโซนาบอกเดฟจะทำตามที่เคยให้สัญญาไว้กับลูกจากนั้นโซนาก็โทรหาเดฟแต่เขาก็ตัดสายเธอรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่380ต่อมาวิกกี้มาที่งานปาร์ตี้คิดว่าเดฟไล่เขาออกจากบ้านแต่ตอนนี้เขาจะไล่เดฟออกไปจากชีวิตของโซฮาและเขาจะไม่ให้เดฟฉลองวันเกิดของโซฮาด้วยเดฟจะได้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างวิกกี้เดินมาหาโซฮาโซฮาเห็นวิกกี้ก็ดีใจถามว่าเดฟอยู่ที่ไหนเดฟมาหาโซฮาพร้อมกับโซนาถามวิกกี้ว่าไม่มีความสุขอย่างนั้นหรือวิกกี้ได้ยินก็ไม่พอใจโซนาบอกพวกเขาดีใจที่วิกกี้มาร่วมงานด้วยโซฮาบอกเดฟว่าวันนี้เขาได้ให้ของขวัญวันเกิดแก่เธอมากมายจากนั้นเธอก็ตัดเค้กกับเดฟและโซนาวิกกี้ก็มองด้วยความไม่พอใจโซนาบอกให้โซฮาป้อนเค้กให้วิกกี้ก่อนเพราะเขาจะต้องไปแล้วโซฮาถามว่าทำไมวิกกี้ถึงรีบไปวิกกี้ก็อ้ำอึ้งบอกเขาจะต้องไปทำงานและเดินจากไปเดฟมาหยุดวิกกี้ถามว่าทำไมวิกกี้ถึงพยายามแยกเขากับโซฮาออกจากกันความจริงก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เดฟโทรบอกโซนาว่าวิกกี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปและกำลังพยายามแยกเขากับโซฮาให้ออกจากกันและโซฮาโกหกพวกเขาก็เพราะวิกกี้โซนาถามว่าพวกเขาควรจะทำอย่างไรเดฟอธิบายแผนการให้โซนาฟัง เดฟมอบเอกสารของบริษัทให้วิกกี้บอกว่าเขาเปิดบริษัทนี้ตอนที่โกรูเกิดมาเพื่อเห็นแก่อนาคตของวิกกี้กับโกรูวิกกี้อยากจะเก่งกว่าตัวเขาแต่ก็ไม่สามารถใช้ความพยายามได้เขาได้สูญเสียน้องชายไปตลอดกาลเขาขอให้วิกกี้อย่าหักหลังโกรูกับเอเรนาเดฟเดินจากไปพร้อมกับโซนา วิกกี้ก็ยืนตกตะลึงโซนาขอโทษเดฟที่เธอไม่ฟังเขาตั้งแต่แรกคืนนั้นที่บ้านของเดฟโซฮาขอโทษเดฟบอกว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวที่ดีเพราะเธอโกหกเขาและสอบตกด้วยเดฟบอกความซื่อสัตย์ของลูกทำให้ลูกมีความพิเศษโซนาเข้ามาในห้องเดฟบอกว่าลูกสามารถจะนอนกับแม่ได้โซนาบอกว่าเธอจะนอนกับพวกเขาทั้งคู่จากนั้นพวกเขาก็นอนหลับไปต่อมาโซนาตื่นขึ้นนึกถึงตอนที่โซราฟตำหนิเธอเพราะเธอทำผิดพลาดเธอก็โทรหาโซราฟแต่เขาก็ตัดสายไปเธอจึงได้มาที่บ้านเธอโซราฟถามโซนาว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่ในเวลานี้โซนาขอโทษสำหรับความผิดพลาดของเธอจึงทำให้โซราฟเริ่มสงบลงเดฟตื่นขึ้นมากลางดึกไม่เห็นโซนาก็สงสัยว่าเธอออกไปไหนตอนดึกดื่นเขาเห็นข้อความที่เธอส่งมาบอกว่าเธอออกไปข้างนอกกับคนขับรถและจะกลับมาในเร็วๆนี้ด้านฝ่ายโซนากับโซราฟช่วยกันดูเอกสารเพื่อแก้ไขปัญหาและกินไอศครีมไปด้วยต่อมาโซนามาหาโรนิตาที่ห้องโรนิตาตื่นขึ้นขอโทษโซนาที่เธอออกมาจากงานปาร์ตี้กลางคลันเพราะว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายโซนาบอกไม่เป็นไรโรนิตาก็ขอตัวนอนต่อโซนาก็ลงมาที่ห้องโถงรู้สึกแปลกใจที่เห็นเดฟกับโซฮายืนอยู่